สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับปัญหาเกิดแล้วครับ แต่ปัญหาก็มีไว้แก้นะ <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไงอะนะ เอ้ยตายเลย ทีมงานจากนครพนมครับ โยกเรื่อยๆ อื้อหือยกล้อครับ ท้ายค่อนข้างจะห้อยครับตัวนี้กระบะสี่เมตร อื้อหือ ยางแปดสองห้าครับช่วงล้อนี่ประมาณสัก สามเมตร เท่าไหร่สามเมตรสี่สิบสามเมตรห้าสิบนะ กระบะสี่เมตรนะครับ รถห้าง โอ้โหยกล้อครับ นี่ถอยก่อนถอยก่อน แมคโครก็ไม่อยู่ซะด้วยครับ หันหัวมาทางนี้ แมคโครไปทางนู้นซะแล้วครับ อ่าร่วงไปแล้วหนึ่ง ถอย ร่วงไปแล้วหนึ่งอัน <laughs> ยับเลย ไหนพี่ลองเปิดฝาท้ายดูสิ โอ้โห ติดเลย ทำไง มีเด็กขับไปข้างล่างนู่นแล้ว ถอยแรงๆเลย นี่ถ้ามีรถไถดันอ่ะได้เลยเนี่ย รถไถดันฝาท้ายออก ป๋า ป๋า มันต้องถอยมาให้ไอ้ฝาท้ายมัน งัดกองดินน่ะ ให้มันอ้าออก
ให้ให้ลงไปหาแม่ครูเลย
เนาะ ไม่วางน้ำเหรอ อือหือ ไปแบบนี้เลยเหรอ วางน้ำไม่ได้เหรอ
ครับลงก็ไม่ได้มันหนัก
เอา
หนักหนักหลังแล้วหนักท้ายแล้วมันถ่วงแล้วมันลงก็ไม่ได้
ไปแบบนี้เลยนะพี่น้องเอาตามไปดูสิ อันตรายอยู่นะไปอย่างนี้นะ
ค่อยๆลงไป
อืม
ถ้าหัวมันต่ำลงไปไม่มีปัญหาหรอกมันจะไม่เกาะ ถ้าหัวมันสูงมันจะยก จะลงบ่อกันแล้วกัน
<laughs>
ถ้าฝนตกนู่นแล้วบ่อนู่นแหละเป็นที่ตั้ง
เฮ้ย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  เบาได้เบา
ได้ ต้องค่อยๆเบรกให้หัวมันให้หัวมันเกาะ
หัวมันทิ่มอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เตี้ยตีนผีอยู่แล้ว
อะไรนะ
ฉายาเราเตี้ยตีนผีอยู่แล้ว
โอ้ฉายาเขาอะไรนะ
เตี้ยตีนผี
เตี้ยตีนผี
<laughs> เจอเจอของดีแล้วทีนี้
<laughs> ทีมงานอะไรชื่อทีมงานอะไรนะ
อ่า นคร
นครพนม
นครดินด่วน
นครดินด่วน แหม ไปตัวนี้เครื่องร้อยห้าสิบแรงมั้งเนาะ
ร้อยสี่ห้าครับ
ร้อยสี่ห้าเหรอ อืม บอประมาณแสนกว่าคิวครับเกือบสองแสนน่ะนะ ฝนก็จะมาอีกแล้ว มีทีมงานอยู่หกทีมงานนะครับตอนแรกมีอยู่เก้า ออกไปบ้างแล้วนะครับ เห็นเขาว่านครพนมนี่ใช้แต่รถห้างเลยนะ รถประกอบนี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ เล่นแต่รถห้างกัน ถอยไป เฮ้อ โอ้โหอันตราย ยกล้อแน่นอน เอาแมคโครเดินมาเลย <coughs> ถ้าเครื่องหกสูบอาจจะไม่ยกนะ ตัวนี้สี่สูบ อื้อหือ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห มายังใหญ่เลยครับ เกียร์ลงเลย อีก นั่นละ ขี้ตมล้วนๆครับ มา มาดูกันว่าจะออกได้หรือเปล่าดิ โอ้โห ร้อยสี่สิบห้าแรงม้าครับ ทีมงานนครพนมเจอกับทีมงานโชคสินธรนะครับ ตัวนี้งานคิวยี่สิบสามนะครับ จัดว่า แพงอยู่ พอได้พอได้ โอ้จัดหนักเลยเว้ย หน้างานอยู่ที่ตะจงนะครับ ตำบลตะจง อำเภอละหานทราย ไป นี่ครับไปได้ครับมา จัดว่าแรงเลยทีเดียว รถบริษัทนะครับหกล้อสามคันนะครับเมกาล้วนๆครับ เป็นรถห้างนะครับ ไม่เล่นรถประกอบ นี่คันนี้เหมือนจะใหม่เลยนะ ดูจากสภาพสีนี่ ยังสวยเลย สวัสดีทีมงานทุกคนนะครับผม นะครับ สู้ๆนะครับ โอ้วันนี้คุณป๋าเลยนะป๋าขับเลย นครดินด่วนโอ้สวัสดีครับ คันนี้เท่าไหร่ป๋า ล้านหก อันนี้ตัวใหม่เลยเนี่ย ตัวนี้กี่แรง ร้อยสี่ห้า อืมโอ้ล้านหกได้สองคันเลยนะรถประกอบ ฮะ ดาวเท่าไหร่ดิ ดาวสามแสน ดาวสามแสนส่งเดือนเท่าไหร่ สองหมื่นสอง อันนี้สามคัน อื อันนี้ป๋าเป็นเจ้าของเลยป่ะ โอ้ สุดยอดเลย งานนี้ได้กี่คิว
ให้เจ็ดครับ เจ็ดได้ประมาณ
เจ็ดคิว
ให้ตั้งได้ให้ตั้งประมาณ
ตกเที่ยวตกเที่ยวกี่บาทเลย
มันยังน้อยในไรก็ครับ
อ๋อยังไม่ได้ไล่ดู รถบริษัทยังไงก็เหลือครับ โอ้ กระบะสี่เมตร ช่วงล้อเนี่ยได้นะสามเมตรสี่สิบ ส่งเดือนละ สองหมื่นสอง โอ้สามคันนะครับสามคันก็หกหมื่นเท่าไหร่หกหมื่นหก เดือนละหกหมื่นหกนะ ทรงเดียวกันหมดเลย นครดินด่วน จากนครพนมมาที่นี่นะครับโอ้โห ก็หลายร้อยโลอยู่นะ สามร้อยได้ไหม สามร้อยสี่ร้อยนู่นแล้ว ใส่สัก หกเจ็ดตักเลยนะ ทางแข่งโป๊กเลย ใส่เยอะกำไรเยอะครับ เจ็ดตักก็เจ็ดคิว เจ็ดคิวเจ็ดคูณยี่สิบสามครับ ไป อู้ยังใส่ได้อีกนะนี่ แต่ว่าเท่าแก่น่าจะให้ใส่แค่นี้แหละ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมกับทีมงานนครดินด่วนนะครับผม เอาใจช่วยครับสู้ๆครับทีมงาน สายบรรทุกครับนะ เอาใจช่วยขอให้ได้เงินกลับบ้านเยอะๆครับผม นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย